วัดกลางคลองสี่ กลางคลองสี่
และหน้าเวทียังว่างนะครับผู้ชม
ไหนไม่รู้จัก อ่ามาเรียนเชิญจากพี่จ๋า ต่อแบงค์ ผ้าป่าต่อบุญผ้าป่าต่อบารมี ต่อสั่งต่อศีลต่อความดีด้วยกันวันนี้วัน ศาสนา แค่
ซื้อแมงไหม แมงแมงยี่สิบบาท
มาอธิษฐานใจความดีอธิษฐานบารมีด้วยกันนะ นะครับเพราะว่าบอกไว้ก่อน ช่วยทำจ้ะ เอามาวิ่งใจบุญวิ่งไหนใจดีมา เออมาทุกวันเลยตอนนี้เข้า แต่ว่าวันนี้ยังไม่ทำบุญด้วยการโอนเข้าบัญชีได้เอามาต่อเลยไหน อ่า ตั้งคนพี่จ๋า มาร่วมด้วยช่วยต่อไม่รับติดต่อไม่ได้ นะครับญาติของท่านรออยู่หน้าเวที นะครับคุณพี่เล็กนะครับไปพบญาติของท่านด้วยจ้ะนะครับเออเอาเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกจ้ะ พระนางพญา พระนางพญาเก็บเอาไว้ นะครับเอามาเรียนเชิญจ้า นะครับคณะกรรมการเรายินดีช่วยเอามาเรียนเชิญจ้า เดี๋ยวต่อแบงค์แต่งบารมีต่อยอดความดีเรียนเชิญจ้ะ
ขอเชิญต่อสาธุชนผู้ใจบุญ ทั้งหลายที่ได้มาทำบุญในทำบุญถวาย สังฆทานหรือพระประจำวันเกิดก็ได้นะโยมนะก็วันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสดีเป็นวันดีนะ
พร้อมแล้วเราจะช่วย รูปานิ ติจีวรานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายพระพุทธรูป ผ้า